สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยที่กำลังรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกเหนื่อยอ่อน ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะคะ ขอให้อดทนแล้วก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่จริงๆด้วยนะทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมีโชคมีลาภวันนี้เคล็ดลับง่ายๆคือทำจิตใจให้แจ่มใสสดชื่น เมื่อคืนนี้แก้วไหว้พระราหูนะคะ ขอพรเผื่อทุกคนแล้วขอให้พวกคุณเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุข เมื่อคืนก็ไหว้ของดำ8อย่างนะคะ แล้วก็มีน้ำมีเหล้ามีอะไรเงี้ยจนครบ ก็อยากจะบอกว่าการขอพรครั้งนี้ก็ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมาอย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญด้วย เมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำคลิปเสร็จทำอะไรเสร็จเคลียร์งานเสร็จก็จะไปทำบุญต่อนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันว่าวันนี้จะไปทำบุญที่ไหน มาเรามาดูกันว่าวันนี้ ต้องซื้อเลขอะไร แล้วส่วนใครที่จองคิวดูดวงอยากจะจองคิวดูดวงก็จองกันมาด้านนี้ได้เลยนะคะ เบอร์หมอแก้วด้านนี้ได้เลยเป็นเบอร์เลขาเขาก็จะจัดการคิวให้เนาะมาดูกันค่ะ คนที่เกิดวัน อาทิตย์ได้ไพ่ขงเบ้งสติปัญญาฉลาดเหลียบฉับเฉียบแหลมนะคะ เลขที่ซื้อให้เชื่อตามเซนส์ตัวเองความรู้สึกตัวเองเพราะคุณเป็นคนที่มีเซนส์แม่นแต่ถ้ารู้สึกหงุดหงิดกังวลใจดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเฮ้ยพี่วันนี้พี่จิตใจไม่ดีเซนส์ไม่มีเซนส์ไม่มา ก็ลองดูเลขที่ตัวเองชอบได้เช่นกันค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่คุณรัก เพื่อนสนิทไม่ว่าจะหญิงก็ได้ชายก็ได้ที่คุณรู้สึกรักและคุณไว้ใจเขาในขณะนี้คุณถามเขาเลยว่าเขาชอบเลขอะไรแล้วคุณก็ลองซื้อเลขนั้นนะคะสำหรับคนวันจันทร์ ส่วนคนที่เกิด วันอังคารและวันพุธในวันนี้อังคารและพุธหมอแก้วขอแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเลขที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิด วันอังคารและวันพุธนะคะแก้วเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอังคารและวันพุธวันนี้ต้องรวยแน่นอนนี่ส่วนคนอีกวันหนึ่งที่จริงๆวันนี้2วันเลยแหละที่ไม่อยากให้ซื้อหรือซื้อน้อยๆก็คือวัน พฤหัสวันแรกนะเพราะมันขึ้นไพ่รักทรมานหรือวันนี้ระวังจะทะเลาะกับคนรักหรือมีเรื่องอึดอัดใจกังวลใจทำอะไรมันติดขัดแต่ถ้าคุณรู้สึกวันนี้คุณโล่งคุณไม่มีปัญหาเลยสิ่งที่คุณต้องซื้อคือเลขที่คนที่คุณรักที่สุดไม่ว่าจะรักฉันชู้สาวรักแบบเพื่อนรักแบบพ่อแม่พี่น้องลูกแต่ณตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณรักใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นไม่ต้องไปถามนะซื้อเช่นเบอร์มือถือก็ได้ วันเกิดเขาก็ได้หรืออายุเขาก็ได้นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะ ส่วนคนวันศุกร์วันนี้ค่อนข้างมีความกังวลหรืออยากถือดีเยอะนะคะจริงๆวันนี้ก็ไม่ค่อยมีโชคหรอกแต่ถ้าดื้อจะเล่นอยากจะเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้ให้ใช้เลขที่ตัวเองเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นเลขนำโชคเล่นไปเลยแต่ถ้ารู้สึกว่า มันไม่ 100% ว่ะอย่าเล่นเพราะมันมีเกณฑ์จะวืดนะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่พระพายไพ่อารมณ์ไพ่ความเปลี่ยนแปลงความรวนเล แล้วก็ไพ่ที่เป็นลักษณะการสื่อสาร แนะนำว่าวันเสาร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือนะคะสำหรับวันที่ 26 เนี่ยรับรองคุณปังแน่ถ้าเป็นเลขเบอร์มือถือ โดยเฉพาะ 3 ตัวท้ายนะคะโอเค จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคของหมอแก้วแม่นชัวร์ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ฝากติดตามด้วย ส่วนแนวทางของหวยรัฐบาลกับหวยออมสินเดี๋ยวจะทำให้เลย รอติดตามวันนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเที่ยงก็ได้ บ๊ายบายค่ะ